ไม่อยากตกเป็นเหยื่อการตลาด อย่าเชื่อโฆษณาเกินจริงของยาสีฟันค่ะ ยาสีฟันเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสำหรับช่องปากที่ทุกคนหาซื้อได้เองค่ะ สรรพคุณหลักยาสีฟัน ใช้สำหรับทำความสะอาด และส่งเสริมสุขภาพอนามัยช่องปากและฟัน เช่น ป้องกันฟันผุ ลดการสะสมคราบแบคทีเรีย ลดกลิ่นปาก และช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นค่ะ หากพบโฆษณาในเชิงมีผลต่อการรักษา ปรับเปลี่ยนโครงสร้างและการทำงานของร่างกาย ให้เข้าใจทันทีว่า คือ โฆษณาหลอกลวง เกินจริงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รักษาฟันผุ เชื้อราในช่องปาก เลือดออกตามไรฟัน เหงือกอักเสบ ปวดฟัน ฟันโยก จัดการคราบหินปูน ช่วยให้ฟันงอกใหม่ ช่วยให้ขาวใส สี่ถึงห้า ระดับ สามารถแก้ปัญหาร้อนใน ซึ่งเป็นข้อความที่เป็นเท็จโอ้อวดเกินจริง และทำให้เข้าใจผิดในสรรพคุณหลักของยาสีฟัน ดังนั้นอย่าหลงเชื่อซื้อผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน ตามคำโฆษณาที่เข้าข่ายหลอกลวงมาใช้ นอกจากจะเสียเงินโดยไม่เกิดประโยชน์แล้ว ยังเสียโอกาสในการรักษาอาจเสี่ยงได้รับอันตราย เช่น ติดเชื้อในช่องปาก ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในอนาคตตามมาได้ค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของช่องปากและฟัน ควรเลือกซื้อยาสีฟัน จากแหล่งจำหน่ายที่น่าเชื่อถือ บรรจุภัณฑ์ปิดสนิทเรียบร้อย มีเลขที่ใบรับจดแจ้ง สิบ หรือ สิบสาม หลักนะคะ